คำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีคำพูดจาที่ไม่สุภาพทะลึ่งตึงตัง ลามก ใครที่อายุไม่ถึงไม่ควรดู หรือถ้าอยากดู ใครจะห้ามมึงได้ล่ะไอสัตว์ ที่สำคัญมึงอย่าลืมปิดเสียงด้วย เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะรู้กันหมด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเปา The Lion ครับ ครับผมเทนครับผม
วันนี้เราจะมาเป่ายิงฉุบถอดทีละชิ้น
อ๋อเหมือน อี พี แรกใช่ไหม
ใช่ แต่อันนี้เราถอดกันเองเลย
พ่อ
เอาไม่ได้เหรอ
จะถอดเองเองกันพี่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
กูไม่อยากดูของมึง
อยากดูผู้หญิง
ครับ
อยากดู
เอ
เป็นคนตรงเป็นคนตรง
อ เอออ่ะแล้ววันนี้มึงเอาใครมาอีก
บอกเลยว่าน่ารัก
งานดีไหม
ดี แต่ยังไม่เคยลอง
อ๋อลองที่อะไรลองให้ดี
หมายถึงว่าลองหมายถึงว่าลองคุยยังไม่เคย
มึงมึงเอามากูถามจริงเขามีผัวป่ะมึงเช็คก่อนนะไม่ใช่นี่ถ่ายอยู่ผัวเขาห้องไม่เอานะโอเค
เช็คแล้วว่าเขาไม่มีแฟน
โอเคแล้วมึงจะเชิญเข้ามาได้ยังไง
ไปไปเชิญเลยเชิญเชิญเข้ามาดีกว่าปะ
เขาชื่ออะไรบอกกูก่อน
เขาชื่อว่าแพลว
โอเคโอเคป่ะเราไปเชิญเข้าไป
อ่าไปเราเชิญเข้ามาดีกว่าไป
เชิญมา
นี่ครับน้องแพลวที่ผมเชิญมา
โอ้ย
โอ้โหนี่คืออะไร มึงมองหน้าคืออะไร
จะไม่ให้หลงให้ได้ยังไงฉันน่ารักจะตายไป
ต้องพูดก่อนให้เขาแนะนำตัว
ให้เขาแนะนำตัวกันดีกว่าชื่อว่าอะไรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อแพลวค่ะ
แพลวนี่คือชื่อที่เราตั้งเองใช่ปะ
ใครเขาจะตั้งเองได้วะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ถึงว่าตั้งเองคือแบบว่า
คือไง มึงมึงอยู่ในมึงอยู่ในท้องแม่แล้วมึงแบบน้อง
ไม่มึงฟัง มึงฟังกู
เขียนชื่อบนท้องว่าเพลวเนี่ยเหรอพ่อ
ไม่ไม่ถึงว่าชื่อที่แบบพ่อแม่ตั้งให้หรือว่าแบบมาคิดเพิ่มขึ้นเอง
มันมีด้วยเหรอมันมี
มีชื่อวงการอะไรอย่างงี้ไง
มี อ่าอันนี้เป็นชื่อพ่อแม่ตั้งให้
อ๋อแล้วชื่อในวงการเราชื่ออะไร
อยากให้ชื่ออะไรดีคะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่ได้แล้ววะ
ไม่ได้แล้วเหรอ มึงอยากจะกิน มึงมองอะไรไปแกกูเห็นอยู่สายตามึงอะ
ก็มองได้ทั้งตัวแบบเนี้ย มึงอย่าส่งให้กูว่า
เข้าเกมเข้าเกมนะเข้าเกมอ่ะ
อ่าโอเคก็คือจะมาปล่อยฉุบ
ใช่ปังฉุบถอดทีละชิ้น
อันนี้ถอดได้ไหมครับข้างในใส่อะไรไม่เอ่ย
จะดูไหมคะลองลองแบบ
ได้เหรอ
เฮ้ยดูได้ว่ะ
เฮ้ย
มึงเอาให้ดีนะมึงเช็คก่อนว่าเขามีแฟนยังเช็คก่อนมีแฟนยัง
มียังมียัง
ไม่มีแฟนค่ะโสดสนิท
โสดกี่โมงแล้วอ่ะ
ทำไมวะดูเรา
โอ้โหกูไม่มีนาฬิกา
มันนาฬิการุ่นนี้นิ่มมากเลยนะ
นิ่มปะ
นิ่มด้วย
นิ่มเหรอ
อ่ะเห็นชัด
แต่กูไม่มั่นใจว่าเขาจะให้กูดมแข็งหรือเปล่า
เอาอย่างนี้กูให้มึงดมดมแบบนี้อ่ะ
ขอโทษครับ ไม่โดน
เอาไม่เอาไม่ไม่ได้กัน หอมนี่หอมนี่หอมอะไร
หอมหอมหอมมือกูเนี่ยกูเข้าห้องน้ำมาแล้ว นี่ขอขออนุญาตขออนุญาตนะขอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อนุญาตขอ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 อนุญาตโอบนะครับขออนุญาตโอบนี่นะ โอ้โหโอบ
อะไร
เอวเป็นเอวนะโอบเมียกูด้วยโอบมังกร พี่ขอเสียงนิดนึง
เอาประมาณไหนดีคะ
โอ้ยใจบางเลยเฮีย
เอาที่แบบเข็มทิ่มเบาๆ
เข็มทิ่มเบาๆ โอ๊ย
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้เข็มที่มันแค่มือมา
เข้ามา
เอานั่งแท็กซี่มา
เห็นไหมเขานั่งแท็กซี่
เดี๋ยวตอนกลับเดี๋ยวกลับไปเอารถที่บ้านเดี๋ยวขับกลับขับมารับ
รถพี่อยู่ข้างล่าง
กูโทรบอกเมียมึงเนี่ย
อ๋อบอกจักรยานมา
เอา
เข้าเกม
เข้าเกม
ไป
เกมก็คือเป่ายิงฉุบถอดทีละชิ้นก็คือถอดไปเรื่อยๆจนหมดถ้าใครแพ้มีบทลงโทษด้วย ชุบจูชุบชุบจูชุบ
โอ้ยเป่าดีมากๆเลย
ยัง ยัง
เอา
เสมออยู่
เอาเหรอ
จุบจูชุบ
เอา
เฮ้ยมึง
เหี้ยยังไงล่ะเอ้ยเอาเลยอ่ะ
ดีนะกูมีของเยอะชิ้นแรกก่อน จุบจูชุบจุบจูชุบจุบจูชุบ มึงเป่าแทนกูสักรอบได้ไหม
ไม่เป่าไม่เป่าแต่กูว่าแพ้เหมือนมึงอะ
ทำไมอ c เซสซอรี่เยอะจังอ่ะ
ดีนะของกูพกมาเยอะ
รู้อยู่แล้วว่าต้องแพ้เลยใส่มาให้เยอะที่สุดเข้าใจป่ะ นี่กางเกงในมาใส่มาสี่ตัวแล้วรู้
จุบจูจุบ จุบจูจุบเหี้ยอะไรเนี่ย
นี่เสียงปูมายังไงวะ มึงเคยปล่อยชุบกับเพื่อนไหมแต่มึงต่อกูนี่มา
มา
ชุบจูชุบ
จุบจูจุบ
A few moments later.
ก็ทั้งหมดนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วไงกระโปรงกระเป๋านี่ไม่มีนะ
รีบรีบชุบเลยรีบชุบเลยรีบชุบเลย
จุบจูจุบจุบจุบ
อ่ะเมื่อกี้แพ้เราถอดอะไรครับผม
อ่ะกระโปรงก่อนก็ได้
กระโปรงนะ
กระโปรงเนาะ
ไปถอด
ไปถอดนะถอดนะ
อืม
นี่นี่ครับนี่
มึงกลางนี่กลางนี่กลางเออกลาง
กลางกลาง อืม
มาอันนี้คือข้างในคือไม่มีถอดหมดแล้ว
ถอด ถอดถอดมาแล้วใช่ไหม
ข้างในไม่บอกว่ามีอะไรแล้วกันนะ
อ่า
อืม
แต่รู้ว่ามี
อ่ะมันก็ต้องมีแหละข้างในกูว่ากูเอากูเดาว่ามีเอา
ก็มี
มีไม่เหมือนกูด้วยเอาถ้ามีเหมือนกูกูว่าออกอ่ะ
คืออะไร
ไม่ก็แบบถอดแล้วไงก็อยากให้ถอดบ้
อ่ะ
เอ
าง
อมึงแพ้ให้เขาได้ไหม
เออจะได้แบบ
อยากชนะปะ ไหนลองอ้อนหน่อยดิ
เอากระดาษให้ได้ไหมคะ
ไม่ใช่มึง มึงมึงมึงนี่อะไร
มัน มันเกินหน้าเกินตากูไป
จุ๊บจูจุ๊บ แพ้แล้วแพ้
แล้วเป็นที่อะไรเหงื่อออก
ร้อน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 ตอนนี้เหลือสองสอง
เป็นสองสองครับ
สอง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  จุ๊บจูจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อยู่อย่างคนเหงาเหงา
ไม่รู้จะพูดยังไง
อยู่กับความเดียวดาย
นี่ว่างไหมครับจบจากนี้ไปไหนต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาถ่ายกูอยู่
ก็เรื่องของมึงถอดนะ ถ้าถ้าคุณแพ้คุณโดนลงโทษถูกไหม
ใช่
แต่ถ้าเขาแพ้เขาก็ต้องโดนลงโทษด้วย
ใช่เอาสองในสามป่ะล่ะ
ได้เป้าท้ายเอาสองในสาม
สองในสามนะ
เออ
จุ๊บจูจุ๊บ
หนึ่งแล้ว
เราแพ้
ไอ้เหี้ย
เราก็อ่อยๆให้เขาหน่อยนะอ่อยๆให้เขาหน่อยเสมอหน่อยเสมอหน่อยเสมอหน่อย
ดีจริงๆเลย
เกินเกินออกกระดาษให้พี่ได้ไหม พี่ขอ
เอ
พี่ขอ
อ ขอพี่ก็ขอ
ไม่กูต้องเป็นคนขอ ถือว่าพี่ขอนะ
กูแตะเนื้อต้องตัวไม่ได้เลยไอพี่นี้กูทำอะไรไม่ได้แล้ว ได้ไหมได้ไหม
ได้ไหม
ให้ก็ได้
โอเคนะโอเคนะเราออกเราออกกระดาษนะ
ให้ก็ได้ อ่ะได้ได้ก็ได้ก็ได้
โอเคเพื่อนเสมอ จุบจูจุบ
เออเออเฮียอะไรมึงเตรียมกับเขา เอาท้ายนะ
ปั๊บปั๊บสุดท้ายมา
เอาท้ายนะทำให้ดีที่สุดลูกลูกทำให้ดีที่สุดนะ
ขอกำลังใจหน่อยได้ไหม
โอ้โห
โอ้โห ไม่ใช่
ขัดใจกูจริงๆ
จุบจูจุบจุบจูจุบจุบจุบ
ฉันแพ้ให้เธอทุกทาง หมดหัวใจ แพ้เธอหมดทุกทางจริงๆ
เอางี้ดีกว่าเรามาคุยกันก่อนกูถอดได้กูยอมแพ้แต่ให้เขาแค่แบบถอดโชว์ได้ไหม
มึง อ่า เออ
ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมได้ไหม
ได้ไหมได้ เออ
ของทำโทษเป็นอะไรนะคะ
เป็น
น้ำ
มะเขือเทศไม่บอกยี่ห้อแล้วกัน
งั้นพี่กินก่อนได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
ถอดให้เฮ้ยได้ได้
เออ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วไวกูอะเสร็จแล้วเสร็จแล้วไวแล้ว อันนี้คือของของทำโทษของทำโทษของเรา
ใช่
เดี๋ยวเราให้น้องเขาจับให้ดีกว่า
อ่า
จับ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 เคยจับอะไรแบบนี้ไม่มีอะไร
ไส้นี้เหรอคะ
ใส่นี้
ไส้นี้ยังเลยอ่ะ
เฮ้ย
ก็คงไม่ใช่กูละ มึงจะมาเฮ้ยเฮียอะไร
อ้าวนึกนึกว่าแบบ
ถ้ากูเท่านี้นะโอ้โหกูเดินโชว์เลยลงไปโชว์กูแกว่งนี้เลยโชว์กูแกว่งนี้เลยโชว์กูแกว่งนี้เลย
เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้างผัวขา
แอลโชว์กูแกว่งนี้เลยโชว์กูแกว่งนี้เลยโชว์กูแกว่งนี้เลย
มันเป็นให้ผมหลงนะ มันจบตรงนี้แหละ
กูจะอ้วกอีกแล้ว กูจะอ้วกอีกแล้ว มันหมดยังไง
ไม่หมดมันเยอะมึงอย่าบีบอย่ามันอย่ามันอย่ามันกระเด็นขึ้น
ยัง
มึงบอกจะเอาเท่าไหนก็กูอยากเอาเท่าที่กูอยากให้มึงกิน
ไอ้เหี้ยมึงคือกรรมการเขาคือคนเล่นเกมกับกู
เอาเอา เอาเอาเอา
นี่กูต้องกินหมดเหรอเนี่ย เพื่อนแรกไม่เป็นไรเพื่อนแรกถอดกูยอม
มึงกินได้อยู่แล้วไม่ใช่โดนครั้งแรกไอ้เหี้ย ตามตกลงกันไว้คืออะไรตามตกลงไว้ก็คือถ้าคุณกิน
คือ กินน้องจะถอดให้งั้นเดี๋ยวให้น้องถอดดีกว่า
เออให้น้องถอดเลย
เธอเข้ามาอ้อนทำเหมือนว่าอุ้งเธอเข้ามาตกหัวใจมาตกให้ฉันอุ้งฉันมางึกทั้งหัวใจ
ได้ไหม ต้องต้องมีคนช่วยโทษไหม มึงดูคนตากล้องดิตากล้องกูรอแล้ว
ไม่รู้ตัวมาก่อนจนเธอมายิ้มใส่เธอทำให้ฉันมางึกอยู่อย่างนั้นฉันไม่ให้อุ้งเธอได้ไง
โอ้ย ถอดเลย เอาตัวเอาเพิ่มไหม เบิร์เบิร์ของของของมึงเองใช่ป่ะ นี่คือตัวสุดท้ายแล้วถอดแล้ว
อื
อืม
ม
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
ขาว ขาวเนียน โหละมุนมากเลย มึงก็ดม
เอ้าเขาบอกว่าให้สัมภาษณ์อ่ะเขาบอกให้สัมภาษณ์ไงก็ดมไง
เขาบอกว่าให้สัมภาษณ์ มึงปฏิเสธก็ได้
เอ้ากูเป็นคนซื่อ
อะไร
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ดมเป็นพิมเสนเลย
ก็ ผลสรุปก็คือผมแพ้
อ่ากูต่อแพ้
แต่ผมขอเขาเรียกว่าขอร้องขอขอให้น้องเขาถอดเป็นการอ้อนวอน
เออ จริงๆง่ายๆคือถ้าชนะก็จบแล้วไง
ใช่ถ้ากูชนะเฮ้ยถ้าถ้ากูชนะเขาก็คือจบแล้ว
จริงๆนี่เราแพ้สอง อี พี นะ อี พี แรกก็แพ้แต่มึงโกงแต่ อี พี นี้มึงแพ้เลยเดี๋ยวกูจะดู อี พี ต่อไปนะมึงเอาใครมามันจะแพ้ไหม
ให้น้องฝากรับดีกว่า
เออให้น้องแพรฝากพับหน่อยครับ
ได้ค่ะ ถ้าเป็นเฟซนะคะ เฟซชื่อเพนพิชาสุขสวัสดิ์ค่ะ ถ้าเป็น ไอ จี ชื่อแพรวเพนพิชาค่ะ ตรงตัวเลย
อืม
แล้วถ้าแฟนนะครับ
แฟนยังไม่มีเป็นตัวเป็นตนเลยค่ะ
แล้วแบบคิดจะมีแฟนไหม
อยากมีแฟนชื่อปอปาเหมือนกันนะ
อ้าวถ้าปอปลากูว่าไปแล้ว
ฝากผลงานมีมีอะไรบ้างผลงานแบบอยู่มีรับอะไรเงี้ยมีรับอะไรไหม
ก็รับพริตตี้
อืม
ทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะจ้างงานได้
อืม ให้ฝากผลงานก็นั่นแหละรับงานทั่วไป
อ๋อรับมาทั่วไป
โอเคเราไปกันดีกว่านะยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
โอเค
subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับก็คือจะมีเพจ
อ่า เพจ The Lion
The Lion ก็คือ Facebook YouTube แล้วก็ตอนนี้เรามีใน TikTok
อ่า
มีใน TikTok ด้วยก็คือสามช่องทางนี้สามารถกดติดตามได้นะครับ
อ่า
มีคลิปลงทั้งสามช่องทางเลย
อ่า
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันฝากพวกเราด้วยนะครับ The Lion ไงวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนด้วยนะครับ
ใช่ ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ